ห้าส เป็นกระบวนการที่มีแนวทางปฏิบัติ และยังสามารถปรับปรุงแก้ไขรักษาสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงาน และยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ทางมหาวิทยาลัยพะเยา คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้มีการเข้าร่วมปรับปรุงช็อป ไอ อี ของเราให้สะอาดและปลอดภัย โดยใช้ ห้า ส ค่ะ เรามาเริ่มในส่วนของห้องแรกที่ห้อง Store โดยเราจะทำให้ห้องนี้วางของให้เป็นระเบียบ ง่ายต่อการหยิบอุปกรณ์มาใช้ ต่อมาด้วยห้อง ซี เอ็น ซี โดยห้องนี้เราจะทำความสะอาดบริเวณเครื่อง ซี เอ็น ซี และภายในห้องค่ะ ส่วนต่อมาบริเวณเครื่องกลึง เราได้ทำความสะอาดตัวเครื่อง พร้อมทั้งเปลี่ยนป้ายชื่อเครื่องใหม่ด้วยค่ะ สุดท้ายด้านหลังของช็อปเราเป็นส่วนของกลุ่มโลหะแผ่น เราได้ทำความสะอาดอุปกรณ์และจัดวางให้เรียบร้อย เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบใช้อุปกรณ์ อีกทั้งมีการแบ่งเส้นของพื้นเพื่อให้เป็นสัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เมื่อทำความสะอาดกันเสร็จแล้ว ก็มาเริ่มให้คะแนนความสะอาด โดยอาจารย์เอรวินถาวร และอาจารย์ปิยพงษ์ยาลวง เป็นผู้ประเมินและให้คะแนนครับ โดยเรามาเริ่มกลุ่มแรกกับกลุ่ม Umbrella Slider ต่อมากับกลุ่มคิสซิคิสซิคาปูชิโน่ ตามมาติดๆกับกลุ่มแล้ว คิว ซี จะแรงเพื่อ ปิดท้ายด้วยกลุ่มบริษัทโลหะแผ่นที่หนึ่งจำกัดมหาชนครับ
ก่อนที่เราจะไปดูบรรยากาศของวัน Big Cleaning Day เรามารู้จักความหมายของวันนี้กันก่อนเลยค่ะ
กิจกรรม Big Cleaning Day เป็นกิจกรรมทำความสะอาดในบริเวณส่วนกลาง หรือบริเวณที่ไม่มีผู้รับผิดชอบ จัดกิจกรรมนี้ขึ้นปีละครั้งครับ เริ่มจากกลุ่มที่หนึ่ง เป็นกลุ่มที่ทำความสะอาดบริเวณตึกคณะ โดยจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อย ได้แก่ กลุ่มที่ทำความสะอาดห้อง อี เอ็น สามสามศูนย์เจ็ด และ อี เอ็น สามสี่ศูนย์ห้า ครับ และกลุ่มที่สอง จะทำความสะอาดบริเวณส่วนกลางที่ไม่มีผู้รับผิดชอบภายในช็อปและบริเวณโดยรอบช็อปครับ ในช่วงสุดท้ายของงานเราได้เรียนเชิญอาจารย์เอราวินถาวรมาพูดคุยและกล่าวปิดงาน และได้มีการถ่ายรูปร่วมกับนิสิตเป็นที่ระลึกด้วยครับ